ดเรื่องของการรู้ อืม รู้แล้วไง อ่า รู้แล้วไง หมายถึงว่า เมื่อคุณรู้เรื่องอะไรมา เรียนรู้อะไรมาแล้ว ก็จะมีลักษณะอยู่สองแบบนะครับ ก็คือการใช้ ใช้กับไม่ใช้นะครับ เรื่องแรกคือรู้แล้วใช้ กับอีกอันหนึ่งคือรู้แล้วไม่ใช้ คราวนี้เรามาดูกรณีที่ก่อนก็คือว่ารู้แล้วไม่ใช้ ก็เท่ากับว่าคุณไม่รู้ ให้จำไว้ก่อนเลยนะครับ คุณเรียนรู้อะไรมาใหม่ๆ คุณได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ที่มันดีเลยอ่ะ แต่ว่าบังเอิญว่าคุณก็ไม่ใช้นะครับ ก็คือเท่ากับคุณไม่รู้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ฝากให้ทุกคนกลับไปเป็นข้อคิดว่า เราเรียนรู้อะไรนะครับ เราไปอบรมเรื่องอะไร เราเรียนคอร์สหลักสูตรอะไร เรารู้แล้วเราไปใช้ไหมอายกตัวอย่างนะครับ เราเรียนเรื่องการขาย เราเรียนรู้เรื่องการปิดการขาย เราเรียนรู้เรื่องการเจรจาต่อรอง เราเรียนรู้เรื่องของการตอบคำถามลูกค้า แต่ปรากฏว่าเราก็ไม่ใช้ รู้แล้วไม่ใช้ ใช้วิธีดูเหมือนเดิม ก็ก็เท่ากับว่าเวลาที่คุณมานั่งเรียนทั้งหมดนะครับหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงเนี่ย หรือเงินที่คุณจ่าย สี่พัน ห้าพัน หกพัน ก็คือไม่เกิดประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นรู้อะไรจงใช้ให้ให้ได้ประโยชน์จากตรงนั้นเลยนะครับ คุณเรียนรู้เรื่องการปิดการขาย โอเคใช้เลย วันนี้ลองใช้ดูนะครับ ก็ขอเล่าตัวอย่างหนึ่งให้ฟังนะฮะ ก็คือสมัยนานและสอนนะฮะเซลล์หลักสูตรเซลล์นะครับ คนเรียนเนี่ย คนเรียนเนี่ย ทีแรกก็คือจะไม่มานะครับ แต่หัวหน้าเขาบอกเอ้ยไปเรียนเถอะนะไปเรียนเถอะ ปรากฏว่าไปเรียนเสร็จปั๊บเขาก็มาเรียนนะเขาเปลี่ยนใจมาเรียน เรียนปั๊บเขานะฮะปรากฏว่าเขาเนี่ยไปปิดการขายลูกค้าได้ อืมนะฮะจากเดิมที่ลูกค้ารายเนี้ยรายเดียวกันเนี่ยเขาปิดการขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า เมื่อเรารู้แล้วลองไปใช้นะครับ มันย่อมเกิดประโยชน์มากน้อยตามสมควรแหละ เราใช้ถูกไหมเออนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ารู้แล้วไปใช้ย่อมเกิดประโยชน์ แต่ถ้ารู้แล้วไม่ใช้ย่อมเกิดไม่ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้ารู้แล้วไม่ใช้ก็คือมีค่าเท่ากับไม่รู้ คราวนี้เมื่อรู้แล้วไปใช้เห็นไหมอย่างกรณีเมื่อกี้เกิดประโยชน์มากเลย เพราะฉะนั้นทุกคนครับเมื่อรู้แล้วใช้ค่าเรียนทั้งหมดมันจะเป็นค่าเรียนที่ถูกมาก คุณจะจ่ายหมื่นหนึ่งห้าพันแปดพันคุ้มหมดถ้าคุณใช้ แต่ถ้าคุณไม่ใช้ก็ไม่มีคำว่าคุ้มเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฝั่งนี้ก็ฝากทุกคนว่าเรียนรู้อะไรกรุณาไปใช้ ใช้มากใช้น้อยขอให้ใช้ ใช้แล้วนะฮะไม่เข้าใจถามเลยครับ ถามผู้ที่สอนเออเพราะฉะนั้นฝากทุกคนนะครับ รู้แล้วกรุณานำไปใช้ อย่ารู้แล้วไม่นำไปใช้อ่าสวัสดีครับ